เอามาวินครับ เดี๋ยวก๋งชวดจะให้ตังค์มาวินแล้วครับ มาวินต้องทำไง มาวินต้องทำไงครับ มาวิน <laughs> ทำไงลูก ก๋งชวดจะให้ตังค์แล้ว ทำไง ทำไงครับ ฮะ เอาไหม ขอบคุณครับยัง
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับดี
ขอบคุณมาก ตังค์มานะ
อะไรนะ
ตังค์ของจะทำไม
เอาของตังค์ของไปทำไมลูก
เอาตังค์ไปทำอะไรครับ เอาตังค์ไปทำอะไร
ตอบสิ
จะเอาตังค์ไปทำอะไรครับ
เออ
ซื้อขนม โอ้โห
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพาป้าไปเลี้ยงก่อนเลยวันเนี้ย ขอบคุณครับยัง กงให้พรก่อนกง
ฮะ
ตาไม่ค่อย
ตากงไม่ดี กงให้
มาวิน ให้กง กง
โอ้ยเก่งไว้นับถ้วนด้วย
กง กงอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
อวยพรหน่อย
อวยพร
บอกกับป้าไว้
อวยพรหน่อยอวยพร
อวยพรหน่อยป้า
อวยพรหน่อยลูก
นะมันเรียนเก่งๆนะ จะได้เป็นเจ้าคนนายคนนะอย่าขี้เกียจขี้คร้านนะ
ครับพี่ครับ
ครับหน่อยขอบคุณ
เก่งๆเออเอาละจะได้ขับจรวดไง
ขับจรวด
เออ
5 ขวบ5 ขวบ เต็มมา5 ขวบ
ขอบคุณครับเร็วเร็วขอบคุณขอบคุณกงหน่อย
ขอบคุณของเรา ดีอะ